เป็นว่าเด้อนายเป็นว่าเด้อนายเอาอันนี้
สวัสดีครับพี่น้อง
สาโทของขนมโคกของแซ่บสู่ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บคักแซ่บแน่ให้ลองกินเบิ่งแน่นี่คุณแม่ของผม
ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้พาพี่น้องมา อัปเดตสวนผักขนมครกศศิมา
เบาเรื่องขนมนี่บ่มีไปท่านแซ่บอัศจรรย์เต้ปานเขาซาได้แต่เขาว่าขนมโคกหมอลำเด็กไม่แนะนำท่านได้กินแล้วเสากินแล้วแอวขอแลนเมื่อนำ
พาพี่น้องมาเบิ่งบักแตง มาเบิ่งบักทั่วบักแตง เบิ่งกันเลยครับ งามงามพี่น้อง
ไปเรียนน้ำการต้มการหมูการขนมโคกนี่บ่ยากบ่ซาขอบคุณศรัทธาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ไปผ่อนเงินใส่ดอกลูกหลาน
นี่บักแตง แตงกัว สุดยอดเลย งามขนาด
หลานได้มีงานจัดการสารต่ออีกทั้งแม่ทั้งพ่อลุงป้านาอาขอให้สุขาสุขีทุกเมื่อคนกินบ่เบื่อคนขายบ่เศร้า
อายุเพิ่นได้เดือนหนึ่งกับ 2 มื้อแล้ว ส่วนหลายเพิ่นก็สิ
บ่เศร้าแล้วบรรเทาเจ็บหัวปวดท้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งยามเช้ายามแลงแข็งสิลำให้
เป็นหน่วยน้อยๆประมาณนี้แหละครับส่วนหลาย แต่ว่าหน่วยใหญ่เพิ่นก็มีแล้วล่ะ ห่างๆหน่วยใหญ่พอกินก็มีแล้ว แต่ว่าหน่วยใหญ่บ่ทันหลาย
เป็นว่าเด้อนายเป็นว่าเด้อนายเอาอันนี้ไปขอสาขนมโคกของแซ่บสู่ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บคักแซ่บแน่ให้ลองกินเบิ่งแน่นี่คุณแม่ของผม
รุ่นน้อยนี่หลาย ดกอยู่พี่น้อง ดกขนาดเลย หน่วยน้อยเต็มเลย
เบาเรื่องขนมนี่บ่มีไปท่านแซ่บอัศจันเต้ปานเขาซาแต่เขาว่า
งามขนาด เดี๋ยวหาเบิ่งหน่วยใหญ่เพิ่นก่อนเพิ่นสิมีจักหน่วย
หมอลำเด็กไม่แนะนำท่านได้กินแล้วเสากินแล้วแอวขอแลนเมื่อนำ ไปเรียนน้ำการต้มการหมูการขนมโคกนี่บ่ยากบ่ซาขอบคุณศรัทธาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ไปผ่อนเงินใส่ดอกลูกหลาน หลานได้มีงานจัดการสารต่ออีกแม่ทั้งพ่อลุงป้านาอาขอให้สุขาสุขีทุกเมื่อคนกินบ่เบื่อคนขายบ่เศร้าบ่เศร้าแล้วบรรเทาเจ็บหัวปวดท้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งยามเช้ายามแลงแขงสิลำให้
หน่วยนี่ก็บ่ทันใหญ่ หลายอยู่รุ่นนี้ก็หลายอยู่ นี่รุ่นใหญ่พอกินมีแล้วนี่ นี่พอเจ็บไปตำแล้วนี่ แล้วตอนเที่ยงสิเจ็บไปตำอยู่ นี่นั่นใหญ่แล้วเพิ่งมีอีกบ่
เด้อนาย
โอ้แถวนี้หลายพี่น้องแถวนี้หน่วยใหญ่หลาย
เด้อนายเอาอันนี้ไปขอสาโท
นี่ดกความนี่
ของแซ่บสู่ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บคักแซ่บแน่ให้ลองกินเบิ่งแน่นี่คุณแม่ของผม
หน่วยใหญ่หลายเลยแถวนี้
เบาเรื่องขนมนี่บ่มีไปท่านแซ่บอัศจรรย์เต้ปานเขาซาได้แต่เขาว่า
โอ้หน่วยนี้ใหญ่ครับ
หมอลำเด็กไม่แนะนำท่านได้กินแล้วเสากินแล้วแอวขอแลนเมื่อนำ
งามอยู่พี่น้องงามอยู่
ไปเรียนน้ำการต้มการหมูการขนมโคกนี่บ่ยากบ่ซาขอบคุณศรัทธาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ไปผ่อนเงินใส่ดอกลูกหลาน
นี่หน่วยใหญ่เลยนี่
หลานได้มีงานจัดการสารต่ออีกแม่ทั้งพ่อลุงป้านาอาขอให้สุขาสุขีทุกเมื่อคนกินบ่เบื่อคนขายบ่เศร้าบ่เศร้าแล้วบรรเทาเจ็บหัวปวดท้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งยามเช้ายามแลงแข็งสิลำให้
หลายอยู่รุ่นใหญ่พอกิน พอได้เก็บไปตำอยู่ เขาท่าอยู่พี่น้อง เขาท่าเขาท่า โอ้ย งามขนาดเลย
เป็นว่าเด้อนาย เป็นว่าเด้อนายเอาหันนี่ไปภาษาโค
นี่ทางนี่จังบ่เข้าท่านี่ส่วนนี้
ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บคักแซ่บแน่
ส่วนเพิ่นสลบสลายฟื้นอยู่หังบ่งามปานใดนี่
แม่ของผม เบาเรื่องขนมนี่บ่มีไปท่านแซ่บจัดใส่กินให้ปานเขาซาได้แต่เขาว่าขนมครกหมอลำเด็กไม่แนะนำท่านได้กินแล้วเขากินแล้วแอวขอแลนเมื่อนำไปเรียนน้ำการต้มกันหมูกันขนมครกบ่ยากบ่ซาขอบคุณศรัทธาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่คอยผ่อนเงินใส่ดอกลูกเมื่อหลาน
ประมาณจัก ว่ากลัวๆ2 ว่าล่ะ ปลายแถวทางนี้ ก็สิพอได้กินอยู่ แต่ว่าบ่งามคือทางพุ่น นี่แถวนี้ก็ฟื้นขึ้นมาก็สมบูรณ์ดีอยู่แถวนี้ มันสิไม่เสียหายอยู่สา
ได้มีงานจัดการสารต่ออีกแม่ทั้งพ่อลุงป้านาอาขอให้สุขาสุขีทุกเมื่อคนกินบ่เบื่อคนขายบ่เศร้าบ่เศร้าแล้วบรรเทาเจ็บหัวปวดท้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งยามเศร้ายามแลงแข่งลำให้
มแถวนั่น ส่วนมัน แต่ปลายแถวสามแถว ฟื้นขึ้นก็บ่สมบูรณ์ แต่ว่าหมู่นี้ฟื้นขึ้นมาก็สมบูรณ์ดีอยู่ พุ่นน่ะอู้ งามขนาดได้พี่น้อง ดกดีซ้ำ ดกดีอยู่
เป็นว่าเด้อนาย
มื้อนี้ฝนตกใส่บ่ได้หดดอกมื้อนี้
เด้อนายเอาหันนี่ไปภาษาโคกของขนมโคกของแซ่บสู่ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บคักแซ่บแน่ลองกินเบิ่งแน่นี่คุณแม่
ฝนตกเมื่อวานนี่ มื้อนี้บ่ได้หดเลย
ของผมเบาเรื่องขนมนี่บ่มีไปท่านแซ่บจัดใส่กันได้ปานเขาซาได้แต่เขาว่าขนมโคกหมอลำเด็กไม่แนะนำท่านได้กินแล้วเขากินแล้วแอวขอแลนเมื่อนำไปเรียนน้ำการต้มกันหมูกันขนมโคกนี่บ่ยากบ่ซาขอบคุณศรัทธาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่คอยผ่อนเงินใส่ดอกลูกเมื่อหลาน
พี่บักทั่วก็งามอยู่พี่น้อง แต่ว่าบักทั่วบ่ทันเป็นดอกดอก โอ้ยงามคักทั่วก็ได้ คักขนาดเลย เพิ่งยอดเพิ่น
หลานได้มีงานจัดการสารต่ออีกแม่ทั้งพ่อลุงป้านาอาขอให้สุขาสุขีทุกเมื่อคนกินบ่เบื่อคนขายบ่เศร้าบ่เศร้าแล้วบรรเทาเจ็บหัวปวดท้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งยามเศร้ายามแลงแข็งไปลำให้
งามงาม ทั่วบ่ทันเป็นดอกอยู่ แต่ก็ขึ้นใกล้สิสุดตะไคร่แล้วนี่ ขึ้นสูงแล้ว นี่แถวปลูกหลังหมู่
เด้อนายเป็นว่าเด้อนายเอาหันนี่ไปภาษาโคกของขนมโคกของแซ่บสู่ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บคักแซ่บแน่ลองกินเบิ่งแน่นี่แม่ของผม
แถวนี้ปลูกหลังเขา ก็ในที่เหลือมาปลูก ว่าท่านเป็นดอกดอกหมู่นี่ ก็งามอยู่ มีอยู่แถวหนึ่ง ที่ปลูกหลังเขา
เบาเรื่องขนมนี่บ่มีไปท่านแซ่บจัดใส่กันได้ปานเขาซาได้แต่เขาว่าขนมโคกหมอลำเด็กไม่แนะนำท่านได้กินแล้วเขากินแล้วแอวขอแลนเมื่อนำไปเรียนน้ำการต้มกันหมูกันขนมโคกนี่บ่ยากบ่ซาขอบคุณศรัทธาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่คอยผ่อนเงินใส่ดอกลูกเมื่อหลาน
ก็งามใส่ได้อยู่ แต่ว่าท่านเป็นดอก
หลานได้มีงานจัดการสารต่ออีกแม่ทั้งพ่อลุงป้านาอาขอให้สุขาสุขีทุกเมื่อคนกินบ่เบื่อคนขายบ่เศร้าบ่เศร้าแล้วบรรเทาเจ็บหัวปวดท้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งยามเศร้ายามแลงแข็งไปลำให้
งามอยู่พี่น้องกินบ่เบิดดอกฮอดเด็กขายพุ่นละ งามอีหลี สุดยอดสุดยอด ย่างเบิ่งรอบๆข้างนั้นก็งามข้างนี้ก็งามอยู่ มีส่วนเสียหายก็นิดหน่อย
เด้อนาย
ส่วนหลายก็งามพี่น้อง
เอาฮันนี่ไปขอสาโของแซ่บสู่ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บคักแซ่บแน่ให้ลองกินเบิ่งแน่ให้แน่ของผมเบาเรื่องขนมนี่บ่มีไปท่านแซ่บอัศจรรย์ใจบ้านเขาซาได้ยินแต่เขาว่าขนมครกหมอลำ
หน่วยก็ดกดก มีสุขอเลย มีหน่วยสุขอ สำหรับมื้อนี้ก็พ้อกันเท่านี้แหละพี่น้อง
กินแล้วเขากินแล้วแอว
แล้วคลิปหน้าค่อยพ้อกัน
เมื่อนำไปไปเรียนน้ำการต้มกันหมู
สำหรับคลิปนี้ก็ให้
นี่บ่ยากบ่ซาบ่คุณ
พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
ก่อนเงินใส่ดอกลูกเมื่อหลาน หลานได้มีงานจัดการสานต่ออีกแม่ทั้งพ่อลุงป้านาอา
ลำลำเรื่อยๆสุขคนอย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจน
เพื่อคนขายบ่เศร้า
คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ
ให้พี่น้องอยู่ดีมี
อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไป ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าค่อยพ้อกันสำหรับคลิปนี้ สำบายดีสุผู้สุคน สวัสดีครับ
เด้อ